สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ ช่องผมนี่ห่างหายไปนานนะครับ กับคลิปยิงปืนหรืออะไรต่างๆ วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับไอ้ปืนผมเองครับ เป็น CMMG นะครับ 5.56 แต่ง นะครับ ใส่สโคปยิงเร็ว สีนะครับ เอาไปทำเองเนี่ย modify เองทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบลองดูนะครับทำสีเพิ่งเสร็จ แล้วก็ เพิ่งจะมาทดสอบว่ามันจะ เป็นยังไงนะครับ ก็ ลื่นไหลดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ โอเค จบการรีวิว